พี่ทำอะไรผมอ่ะ
แล้วมึงเยี่ยวเยี่ยวมึงที่เยี่ยวไหมห้องน้ำอยู่นู่น
พี่ผมเดินไปข้างหลังเลยนะ
มึงก็ไปเดินไปข้างหลังสิ
ไหนไหนพี่ไปดูไหม
มึงดูที่ตรงนี้มันที่เยี่ยวไหมมึงไปดูดิ
นะไม่มีป้าย แล้วพี่มาตบหน้าผมทำไมครับ
เอาแล้วมึงเยี่ยวเยี่ยวเขาเหม็น
พี่มาตบหน้าผมทำไม
เออก็มึงดูดิที่เยี่ยวไหม
พี่มาตบหน้าผมทำไมครับ
มึงที่เยี่ยวไหม
อ่ะพี่มีสิทธิ์อะไรมาทำอะไรผม
แล้วถามมึงที่เยี่ยวไหมห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ไม่มีป้ายครับไม่มีป้ายว่าห้ามเยี่ยว
มันไม่มีป้ายก็จริงมึงดูแถวนี้มึงรู้ไหม ว่าไปแถวนี้เขาเหม็นไหม
พี่ผมเดินไปหลังป่าครับผม
เออ
พี่ดูครับผมเดินไปหลังป่านี่เลยฮะ
ดู ป่าไหน
อ่ะ
นี่มันอยู่แถวนี้มันเหม็นเขา
เนี่ยผมเดินหลังป่าไม่มีบ้านครับอยู่ห่างครับ
มึงนึกถึงสิ่งรอบข้างเขาบ้างมึงนึกถึงสิ่งเขาหน่อยว่าแถวนี้คนแถวนี้เขาเหม็นไหมมึงเยี่ยวอ่ะ
อ่ะ โอเคครับผมแล้วพี่
ห้องน้ำเขามี
มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผมครับ
เอาแล้วกูถามว่ามึงเยี่ยวอย่างนี้มันที่เยี่ยวไหม
พี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม
เอาก็ถามว่ามึงมีที่เยี่ยวไหม
ฮะ หูอื้อเลยพี่
เออทำไม
หูอื้อเลย
แล้วมึงดูที่มึงเยี่ยวเนี่ยเหม็นเขาไหมห้องน้ำอยู่นู่น
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผมครับ
เอาแล้วกูบอกแล้วมึงอย่าเยี่ยว
ฮะ มันไม่ทันแล้วพี่มาบอกกันตอนที่ผมเยี่ยวเสร็จแล้วครับ
เออ มึงดูด้วยมึงขับรถสาธารณะเนี่ย
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไร
มึงต้องดูว่าตรงไหนสมควรเยี่ยวเปล่า
อ้าวที่สาธารณะแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าผม
ไม่มึงถูกไหมมึงเยี่ยวตรงเนี้ย
โอเคพี่ผมโทรแจ้งตำรวจนะพี่
เอาพี่มึง
โอเคครับผมได้ครับ
เพราะมึงไม่ถูกเรื่องใช่ไหม
พี่ตบหน้าผมทำไมพี่ 3รอบใช่ไหมพี่
แล้วกูถามว่ามึงที่ เยี่ยวไหมตรงเนี้ยมึงเยี่ยวได้ยังไง
พี่ตบหน้าผม3 รอบ
มึงมาตรงนู้นมึงไม่ได้ไปขี้ปั๊ม
อ้าว
กูก็ตะโกนบอกเยี่ยวได้ยังไง
ผมมาปวดกระทันหันพี่
ฮะมึงกระดานหันปั๊มมึงจอดนั้น
แล้วซึ่งผมไม่ได้ไปเยี่ยวหน้านี้ผมเดินนี่เลยครับหลังครับ
เออ เดี๋ยว นี่
ผมเดินหลังนี่เลย
แล้วกูถามว่ามันใช่ที่เยี่ยวไหม
เดินหลังนี่เลยครับ
นี่ตรงนี้ไม่ใช่ที่เยี่ยวไหมกูตะโกนบอกอย่าเยี่ยวมึงยังเยี่ยวเลย
ผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่เพิ่งบอกผม
เยี่ยวเสร็จอะไรกูตะโกนบอกอย่าเยี่ยว
หูอื้อเลยพี่ผมหูอื้อเลยพี่ตบบ้องหูผมกับตบหน้าผม
อาจจะให้มึงหูอื้อ
อยู่ดีๆมาตบทำร้ายผมทำร้ายร่างกายผม
มันไม่ใช่หรอก ก็เรื่องมึง
โอเคพี่
เออมึงบริษัทอะไร
บริษัทอะไรก็เรื่องของผมเกี่ยวอะไรพี่อยากรู้อะไร
เออ มึงบริษัทอะไรพนักงานบริษัทอะไร
ฮะพี่อยากรู้ทำไม
ฮะ ก็กูถามว่ามารยาทมีบ้างไหม
ผม แล้วผมเกี่ยวอะไร
แล้วมึงเยี่ยวอะไร
ฮะผมเกี่ยวอะไรผมทำอะไร
อ้าวมึงไปเยี่ยวเรื่องตรงนี้
อ้าวพี่ไปเยี่ยวแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรทำร้ายผมผมเยี่ยวหลังป่าเลยพี่
แล้วมึงอะไรนักหนา
ผมไม่ได้เยี่ยวหน้าร้านพี่นะ
ทำไม แล้วมาเยี่ยวอะไรแถวนี้มึงเห็นห้องน้ำไหมมึงถ่ายห้องน้ำดิ
ผมไม่ได้เยี่ยวหน้าร้านพี่ ฮะผมมากดเงินแล้วผมกดเยี่ยวกระทันหัน
มึงถ่ายห้องน้ำ ฮะ มึงก็จะไปเยี่ยวห้องน้ำมันจะไปเยี่ยวตรงนี้
แล้วพี่ผมมันไม่ทันนะพี่ผมเดินแต่ผมเดินไปหลังร้าน
ก็มึงถึงโดนมั่งไง มึงถึงโดนมั่งไง
โอเคพี่
เออ
โอเค
เอาโอเคเออทำไม เออ
พี่ตบหน้าผมอ่ะ
เอาเขาก็ตบนี่แหละเขาบอกกูบอกให้อย่าเยี่ยวอย่าเยี่ยว
โอเคครับผม โอเคผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่ถึงตบ
มึงเยี่ยวเสร็จกูตะโกนมึงบอกมึงแล้วบอกอย่าเยี่ยว
พี่ถึงบอก อ่ะผมเยี่ยวเสร็จแล้วพี่ค่อยบอกผม
มึงบริษัทอะไรมึงบริษัทเดี๋ยวกูโทรแจ้งบริษัทมึง
โอเคผมโทรแจ้งตำรวจพี่โทรแจ้งบริษัทผมได้เลย
ไปเรียกไปเรียกมา
โอเคครับผมโทรดิพี่เบอร์มีเอาเปล่า
เออว่ามึงถูกไหม เออ
ไปดิ ไปเลยครับบริษัทผมอยู่นี่
เออ
โอเคป่ะ
เออ
เอาไปดิไปป่ะ
เออ
ไปป่ะล่ะ
เอาไปไป
เอาไปดิมา
ไปลุกตามไปมึงตามไปเออไป
มาดิมาเดินมา เดินมาเดินมาดิเดินมา
ตามมา บอกให้มึงขี่ตามไปกูขี่ตามไป
เดินมา
เดี๋ยวกู
โอเค